สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนครับ มาพบปอกันอีกคือเก่าครับบ้านสวนเกษตรแสนสุข วันนี้ออกมาสวนเนี่ยครับพี่น้องครับวันนี้ออกมาสวนมาตัดหญ้า สวน ฝรั่งกิมจูครับพี่น้องครับเป็นบ่ครับ ตัดแล้วล่ะครับตัดแล้วล่ะแปลนเอิดเติดเลย เพราะว่า ถึงเป็นนาแล้งก็ต้องตัดครับเพราะว่ามันหกหลาย มันหกหลายครับก็ต้องตัดออก พอมันงามผมใส่ระบบสปริงเกอร์ครับใส่ระบบสปริงเกอร์ หดน้ำมันก็เลยน้ำมันก็เลยทั่วถึงนะ น้ำทั่วถึง หญ้าก็เลยงาม เห็นไหมครับนี่ อันนี้คือผมสิพาทัวร์ครับมื้อนี้ บ้านสวนเกษตรแสนสุขสิพาทัวร์เบิ่งสวนน้อยๆของบ้านสวนว่าปลูกหยังแน่ ครับอันนี้คือบักบักซีดาเลยครับนี่ นี่ฝรั่งกิมจู ต้นก็สูงประมาณท่วมหัวนี่แหละครับผมบ่ปล่อยสูงหลาย เบิด รุ่นหน่วยไปวังหัน กำลังสิออกดอกจอผลใหม่ครับ กำลังบำรุงอยู่ เห็นบ่ครับนี่กำลังกำลังออกดอกใหม่ นี่กำลังแทงแทงดอกมาใหม่ครับจะเป็นรุ่นใหม่ครับ ก็ถือว่าออกหลายรุ่นแต่ละปีนี่ออกหลายรุ่นอยู่ ตอนนี้ก็กำลัง ใส่ปุ๋ยคอก กับปุ๋ยเม็ดน้ำ อ่าในช่วงบำรุงเลยมื้อนี้ถือโอกาสมาตัดหญ้า หน่วยกำลังกำลังกำลังสิได้ผลได้เด้นี่ กำลังจ่อหน่วยออกมาล่ะ สำรวจเบิ่งก็หลายครับ หลายต้นอยู่ ที่ออกหน่วยมาออกออกดอกมาใหม่นี่ เพราะว่าพักไปประมาณสองสองเดือนสองเดือนพอเบิดรุ่นไปก็พัก อ่าเบิดไปวัง วังเกี่ยวเขาลงเกี่ยวเขาก็เบิดรุ่นไปที่เขาก็พัก ที่ก็แต่ตัดแต่งกิ่งผมก็ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ ดูแลใส่ปุ๋ยขึ้นมาใหม่ ก็ฟื้นตัวขึ้นมาใหม่นี่กำลังงาม อ่าก็อาจสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ ตัดหญ้านำนี่แหละครับ ตัดหญ้าออกจากสวน มันก็เป็นตา เป็นตาย่างเข้าไปมันบ่รก อีกอย่างมันก็คือบ่ บ่แย่งน้ำแย่งอาหารของต้นบักสีดาเฮา กำลังงามเห็นบ่ครับพี่น้องกำลังแตกกิ่งงามเลย ผมก็ปลูกที่อยู่ดอกผมก็ปลูกที่เกินไปอยู่เพราะว่า ปลูกที่หลายก็ เฮ็ดงานก็ยากนำ พวกเศษ เศษมันก็ เอามากองไว้ เอามากองไว้ใส่โคนมันตาแรกดีๆที่สุดเลยครับเด้อบอกเศษหญ้าเฮา เฮาตัดออกนี่กวดเลยครับกวดมากองไว้ไว้โคนมันนี่ ปกคลุมโคนปกคลุมหากไว้บ่ให้มันร้อนหลายเพราะหน้าแล้งมันสิเฮ็ดให้ อ่าบักสีดาเฮาได้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ อันนี้เป็นผลดีกับยามยามแล้งนี่ อย่างพอตัดออกกวดไปใส่เลย เป็นปุ๋ยอย่างดีคือกันครับนานๆไปก็เป็นปุ๋ย เพราะว่าบางคนเขาก็เอาเอาฟางมันตัวมาคุ้มแต่ว่าผมนี่อาศัยตัวนี้ล่ะ อาศัยหญ้าที่ตัดออกเนี่ยคุ้มเอา คุ้มไป ตัวนี้ดีครับดี เพราะว่ามันตัดออกไปงัวก็บ่กิน กำลังกำลังงามกำลังใหญ่ กำลังสูงก็มีอันนี้ อินทผลัม ผมปลูกแซมไว้กำลังงามเพื่อนครับ อ่าปลูกไว้ได้บ่ทันถึงปีแล้วครับตัวนี้ ซื้อ หน่อเข้ามา สองต้น โอ้อีกต้นหนึ่ง อ่าต้นละสายพันธุ์ <laughs> ถือว่าแซมไว้เพราะนี่มันเป็นว่างๆผมก็แซมไว้อยากหยังผมก็เอ้ยมาปลูกนะครับ ผมปลูกแบบว่า บ่ได้จำกัดอ่ะ ก็ลองลองลองไปนำ บักสีดาก็กำลังไงบ่ออกหลายหนึ่งดอก แทงหลายอยู่ ก็คาดว่ารุ่นต่อไปสิออกหลายอยู่ครับคิดว่าออกหลายอยู่ อันก็พอได้น้ำตัวนี้แหละครับบอกตรงๆเนี่ยพี่น้องเลย ก็พอได้ขายน้ำบักสีดานี่แหละครับมันออกหลายครับ ที่แรกก็ว่าจะปลูกกินปลูกเรียนนี่แหละ พอได้ขายมันอยู่อันนี้บักม่วงบักม่วงกับปลูกมาได้ปีที่สามเหมือนตัวนี้ ก็ต่ำๆตัวนี้ ซื้อกิ่งตอนเข้ามา เป็นกิ่งแก่ ปีสองก็ได้กินหน่วย ปีสามปีที่แล้วนี่ ก็ได้กินหน่วยนี่อันนี้ก็ต้องรอเบิ่งว่าสิจับหน่วยว่า อันนี้สองต้นปลูกแซมใหม่ตัวนี้ อันนี้ปลูกใหม่ครับส่วนที่บวกต้นใหญ่เนี่ย หลายหลายครับหลาย อันนี้ปลูกแซม ถ้ามีพื้นที่ว่างผมก็แซมไว้ อันนี้คือบังคับบ่ให้มันต้นมันสูง ต่ำๆตัวนี้เพียงข้อครับตัวนี้ เวลาหน่วยออกมานี่ จูดินหมดแล้วครับตัวนี้จูดินเลยเดี๋ยวตอนไหนมีหน่วยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งต้นอันนี้น้ำอีกอันนี้ส้มเขียวหวาน <laughs> ลงไปทุกทีทุกแดนเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ ก็อาจจะได้ผลนะครับอันนี้ต้นส้มเขียวหวานมาลงไปกำลังใหญ่คือกัน อ่า อ่าบ่หัวใหญ่แล้วสิได้กินหน่วยว่าก็ต้องรอกันอีกเทื่อนึงครับ ผม มักคนมักปลูกกันนะมักท้าทาย แบบ อ่า ผลไม้ที่มันเสี่ยงจากยากแน่หรือจังไดนี่ผมก็อยากลองเบิ่งนะว่าสิเฮ็ดได้บ่ แต่ว่าตัวนี้ผมปลูกไว้ต้นเดียว ปลูกไว้ต้นเดียว อันนี้ส้มเขียวหวานครับสูงนะครับนี่ ท่วมหัว ครับไปต่ออีก แซมลงหลายอย่างเด้ ลงหลายอย่าง ก็แต่มีหม่องว่างก็ปลูกโลด ก็เขามาสวนเดียวจบครบ เลยครับของผมนี่บ้านสวนเกษตรแสนสุข ตามมายังก็ ให้มันมีโลด อันนี้อีหยังครับนี่ต่อไปจะเป็น ละมุดนี่ละมุดก็แซมใหม่คือกันครับละมุดได้กินไว้แล้วครับนี่ได้กินสองปีสามปีแล้วตัวนี้ อันนี้ก็บังคับบ่ให้สูงคือกัน อ่าตัวนี้กำลังออกยอดกำลังออกยอด อ่าแทงยอดพอเขาแทงยอดปั๊บเขาก็สิมีออกช่อ ช่อดอกออกมานำ อ่าเพราะว่าเบิดรุ่นไปวังวังไหลหัน ตอนนี้ก็กำลังออกดอกใหม่บำรุงใหม่ เดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิ่งหน่วยมันกำลังออกหน่วยมาแต่ว่ามันห้วนหลาย มันก็สิจ่อ นี่ครับนี่หน่วยมันกำลังสิออกมา แต่บ่ทันหลาย มันเพิ่งออกยอดใหม่แตกยอดใหม่ครับ ไปอีกครับตัวนี้อีหยังนี่ที่นี่ไปเห็นป่ะอันนี้ขนุน <laughs> ขนุนกับต้นยังมันใหญ่เลยพี่น้องเลยตัวนี้ขนุนก็ยากเติบอยู่เด้อ พยายามเพียรอยู่ แต่ว่า สองสองปีสองปีแล้วยังมันใหญ่แต่ว่า เอาหน่วยออกมาล่ะจักสิจังไดบุนี่ต้นน้อยๆหนึ่ง ก็ต้องเบิ่งหน่วยทีหนึ่งหลายหน่วยอยู่เด้ครับนี่หลายหน่วยออกมาแล้ว อ่าผมนับเบิ่งว่ามันสี่หาหน่วยผมบอก นี่มองแท่งออกมาแล้วครับ อืมสงสัยผมจะได้พันเตี้ยมาบ่นี่จังไดนี่บ่ต่ำๆเด้ก็ออกล่ะ นี่ต้องมาเบิ่งกันอีกทีหนึงเพราะว่าต้นมันน้อย ลำต้นน้อยครับ ลำต้นน้อยก็ต้องเบิ่งเบิ่งหน่วยมันถ้าบ่ไหวก็ต้องตัดออก ต้นมันสิโซ่มันสิหักนะครับ เห็นบ่กำลังออกเห็นบ่หลายหนึ่งรับบ่ไหวแน่นอนเพราะว่า อ่าพวกยืมกิ่งมันนี่รับบ่ได้แน่นอนถ้าเอาไว้ก็คงจะเอาไว้อยู่ในอ่าอยู่ลำต้นใหญ่มันพุ่นล่ะ เพราะว่ามันต้นน้อยครับต้นน้อย ใบก็บ่หลายถือหน้าแล้งครับ จึงว่าเบิ่งกันไป ไปต่อครับไปต่อ สวนฝรั่งกิมจูแต่ว่ามีหลายอย่าง อันนี้อย่างนี้ก็อันนี้บักบักนาวครับบักนาว เออบักนาวพันธุ์ทุนเกล้าตัวนี้พันธุ์ทุนเกล้าจะหน่วยใหญ่ครับ อันนี้ ดีคือหน่วยใหญ่ครับหน่วยใหญ่ออก ออกหน่วยตลอดทั้งปีคือกันนี่ก็กำลังออกหน่วยครับ กำลัง แทงยอด แทงดอกออกมา เก็บไปเรื่อยครับตัวนี้หน่วยใหญ่ครับตัวนี้พันธุ์นี้หน่วยใหญ่ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นละมุดคือกัน ละมุดผมปลูกไว้สองต้นครับแซมไว้สองต้น แซมไว้สองต้นได้กินหน่วยเบิดล่ะครับพวกนี้ได้กินหน่วยแต่ว่าละมุดเพิ่นจะออก ออกหน่วยระยะยาวแน่ครับ ก็สำหรับปีปีละเทื่อล่ะแต่กินปีละเทื่อ ละมุดสองต้น ขนุนต้นหนึ่ง ครับมื้อนี้บ้านสวนเกษตรแสนสุขก็พาพี่น้องมาทัวร์มาชมสวนของบ้านสวนครับว่ามีหยังปลูกแน่ครับเอาก็พาพี่น้องทั่วเมืองแล้วเนาะครับเนาะมีหลายสิ่งหลายอย่างครับอยู่ในนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างครับสวนฝรั่งกิมจูก็แซมไปหลายอย่างครับอยากยังกับปลูกนั่นนะครับเด้อครับผู้ใดจะลองเอาเพชรน้ำเมืองก็ได้เด้อครับสวนบ่หลายก็เฮ็ดแนวนี้นะครับสวนบ่ใหญ่แซมๆลงไปครับครับก็มื้อนี้ก็คงจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องครับเอาไว้คลิปหน้าจังมาพบกันใหม่กับบ้านสวนเกษตรแสนสุขครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ